นะครับ นะครับ ผมลืมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาใหม่เปิดคลิปใหม่ สวัสดีครับผม เอ้ยขอโทษครับเอาใหม่สวัสดีครับผมมาจากช่อง Hitman เอฟ เอฟ นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นโหมดโหมดไหนดีโหมดไหนดี โหมดโซนก็ได้โซนฟรีสไตล์นะครับ โหมดประจำ ส่วนการตั้งค่าผมก็ตั้งร้อยหมดทุกอันนั่นแหละ เนี่ย แต่ว่า เนี่ยผมมาเล่นให้ดูนะครับ นี่ครับผมตั้งชื่อว่ากูโปรนะครับ แต่จริงๆก็ไม่โปรหรอก ใครเพิ่มมา อยากให้เล่นปืนอะไรก็คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นนี่กันแล้วกัน ช่วงนี้ผมเริ่มชอบซองควงเล็กน้อยนะครับ ไม่เล็กน้อยแหละเล่นทุกเกมเลย เฮ้ยผมลืมเอาไอ้นี่มาขอออกก่อนได้ไหมอ่ะ ไม่ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องก็ได้ เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้สัตว์เลี้ยงอ่ะกระเป๋าอ่ะเพิ่มช่องจำนวนกระเป๋าสี่สิบห้าช่องอ่ะ แล้วผมเล่นไก่ขออภัยนะครับ ผมว่าน่าจะไม่มีคนเข้าแล้วมั้งเนี่ย มีอยู่มีอยู่ เดี๋ยวผมจะแกล้งเป็นผู้เล่นใหม่ดูนะครับ ถ้าใครอยากให้เล่นปืนอะไรก็คอมเมนต์ไว้ในสตรีมได้นะครับ ลากหัวไม่ติดเลยมันวิ่งอะ เนี่ยลากหัวไม่ติดอะ เฮ้ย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  เอ็ม เจ็ดเก้า เหรอเพื่อน อย่าเล่น เอ็ม เจ็ดเก้า มันไม่ดี เอ็ม เจ็ดเก้า เขาบวกระยะสองนะครับ อุ้ย อุ้ย เอ เอ็น แรงแดงเหรอ ก็แตกไปนะฮะ อ้าว นี่ก็แรงแดงฮะ อุ้ย ทำไมโหมดนี้มันเถื่อนจัง มันมีแต่แรงแดงเหรอ โอ้ย เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเป็นคาก่อนนะครับ โอ้โห ใครวะน่ะ หัวรัวๆเลย โอ้ย นี่มาเดี๋ยว อันนี้ผมได้แค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ กะว่าจะสุ่มให้ได้ถาวรอยู่กระบอกนี้ ทำไมปืนผมใส่ของแต่งไม่ได้เนี่ย เอ้า เฮ้ย เข้ามา ก็แตก เอ้า ใครล้าอ่ะเฮ้ย เล่น เอ็ม เจ็ดเก้า ไม่ดีเลยครับ แรงแดงเหรอครับ อุ๊ย ใช่คนนี้ป่ะที่ผมสับมันตายอ่ะเมื่อกี้ ยิงกันมันเลยเว้ยเฮ้ย ผมไม่มี เอ็ม เจ็ดเก้า นะครับ เปลืองเพชร สุ่มไปก็ไม่ได้ถาวรอยู่ดีนะครับ ไปยิง เอ็ม เจ็ดเก้า ผมกลัว กลัวตายเนี่ยแหละ มันมาเป็นเส้นเลยอะครับ ผมชอบโหมดนี้เพราะว่า กระสุนไม่มีวันหมดนะครับ เอา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาออกเถอะขานะ <laughs> เอาสกามาเหมือนเดิมเลยอ่ะ ไม่ใช่อะไรผมลืมไปว่าผม เอา คิวปิดเลิฟมานะครับอ่านชื่อผิดก็ขออภัยนะครับ ผมไม่ได้ไม่ค่อยได้เล่นสกาแชมพูสักเท่าไหร่ เล่นปืนประจำเหมือนเดิมดีกว่านะครับ แรงแดงอะครับโอ้โห วิ่งอย่างนี้กูก็มึนมึนดิ โดดขึ้นมาไหมอะครับผมกลัวนะครับ ดูมันเล่น จี เอ็ม ไม่น่าเอาเข้ามาเลย ดูมัน ผมชอบโหมดนี้นะแต่ถ้ามันมี เอ็ม เจ็ดเก้า ผมก็เกลียดนะครับ ที เอช จี จี เดี๋ยวผมจะจำชื่อมันเอาไว้นะ ดูมันเล่นผมรายงานมันเกรียนก่อนเลยอันดับแรกเลย เนี่ยเหมือนมันโปรมองอะครับ ผมมีฟังก์ชันโปรอยู่นะครับ แรงแดงแล้วไงอ่ะ เดี๋ยวดูนะมันเล่นสกปรกนั่นไง นี่ไง ไอ้ไฟ ซองไฟเนี่ย เอ้า เข้าหัวไม่ตาย โอ้จบเลยโอ้ ผมบล็อกเอาไว้ก่อน เกมกระตุกมากเลยพอมันมี เอ็ม เจ็ดเก้า มานะ ไม่รู้นะว่าผมคิดไปเองหรือเปล่า ดูมันยิงดูมันเล่นดิ ก็เก่งแต่ เอ็ม เจ็ดเก้า กันนะ เริ่มร้อนแล้ว หัวกูเนี่ย ขออภัยนะครับถ้ามีคำหยาบหลุด เฮ้ย เดี๋ยวมันยิงผมได้ไงอ่ะ คือเกมกระตุกมากครับทุกคน ผมออกแล้วไม่ไหวแล้ว ไอ้โหมดนี้น่ะ ไม่ใช่อะไรนะ ดูมันเล่นกันเลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะสอนไอ้นี่แทนแล้วกัน สับสไน สับสไนกระบอกคู่นะครับ อันนี้ผมจะไม่ใส่แมกกาซีนนะครับ มันแล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ผมชอบเสียงดัง ดังมากก็ไม่ดีนะครับ ระวังหูจะแตกเอา เดี๋ยวผมขอลองอะไรบางอย่างก่อนนะครับ ทำเนี่ยทำไมมันเป็นอย่างนี้อะอันนี้ผมไม่ได้โปรนะ no scope เนี่ยลองคาดูก็ได้นะ เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้ฟุกหรือเปล่าผมไม่รู้นะ อันนี้สี่ร้อยกว่าๆนะครับ สี่ร้อย ทำไม สี่ร้อยหกสองนะครับ แต่ A ดับ แต่ว่าผมไม่แน่ เดี๋ยวลองดูหน้าอะไรวะ หน้าไม้ก่อนนะครับ ว่ามันเท่าไหร่ สี่หกเจ็ด ก็มากกว่านิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมตั้งอันนี้เหมือนเดิมก่อน A ดับ เดี๋ยวมาลองปืนอื่นดูนะครับ เอ้ยยังไม่ได้ลอง เอส เค เอส เลย โอ้ย สามร้อย แรงดี แรงแรงแรง ไม่มีคนดูผมปิดละ